สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวที่น่าเหลือเชื่อมามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ แมวหลงป่าขณะเจ้าของพาไปเที่ยว เจอกันอีกทีเดินทางไกลกว่า หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ กิโลเมตร หาทางกลับบ้าน สำนักข่าวนิวยอร์กไทม์และสเตรทไทม์รายงานเรื่องที่เป็นอุทาหรณ์และชวนทึ่งของแมวพันธุ์สยามตัวหนึ่งนะครับ ในสหรัฐอเมริกาที่หลงป่าและหาทางกลับบ้านไปหาเจ้าของ ซึ่งอยู่ห่างออกไปกว่า หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร โดยเรื่องราวนี้นะครับ เกิดขึ้นเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา เรนโบว์ แมวพันธุ์สยามอายุ สอง ปี ของนายเบนนี่ และนางซูซาน อันกิอาโน หายเข้าไปในป่า ระหว่างเจ้าของพาไปเที่ยวแคมปิ้ง ที่อุทยานแห่งชาติเยลโลสโตน ซึ่งทั้งสองคนทำใจแล้วว่าคงไม่เจอแมวสุดที่รักอีก แต่ก็ยังไม่ละความพยายาม และออกค้นหาในป่า ใกล้กับลานตั้งแคมป์ฟิชชิ่งบริดจ์ อาร์ วี พาร์ค เป็นเวลา ห้า วัน ถึงอย่างนั้นก็ไม่พบร่องรอยของเจ้าเรนโบว์ ทางด้านเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลลานตั้งแคมป์กล่าวว่า เห็นหมีกริซลี่และหมาป่าโคโยตี้หลายตัวแถวๆนี้ คาดว่าแมวคงถูกหมีหรือหมาป่ากินไปแล้ว นั่นยิ่งทำให้เจ้าของหมดหวังที่จะพบสัตว์เลี้ยงแสนรัก เมื่อตัดสินใจขับรถกลับบ้านที่เมืองซาลินัส รัฐแคลิฟอร์เนีย สตาร์ น้องสาวของเรนโบว์ ส่งเสียงร้องผ่านประตูมุ้งลวดในรถพ่วงไม่หยุดตลอดเวลา เบนนี่และซูซานไม่คิดที่จะทิ้งเรนโบว์ แต่รู้สึกเหมือนกำลังทอดทิ้งแมวไปจริงๆ หลังจากนั้นนะครับ สองเดือนต่อมาก็เกิดเรื่องไม่คาดฝัน เมื่อมีคนพบเรนโบว์เดินเตร็ดเตร่บนถนนในเมืองโรสวิลล์ รัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งห่างจากบ้านของครอบครัวอันกิอาโนไปทางเหนือประมาณ สาม ชั่วโมง และไกลจากอุทยานแห่งชาติเยลโลสโตนมากกว่า หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเมตร ในขณะเดียวกันนะครับ เจ้าหน้าที่สมาคมป้องกันการทารุณกรรมสัตว์ในท้องถิ่น แจ้งทั้งคู่ว่าพบแมวที่ระบุตัวตนจากไมโครชิปว่าเป็นเรนโบว์จริงๆ นายเบนนี่ถึงกับอึ้งที่แมวหาทางกลับบ้านเอง เบนนี่และซูซานรับอุปการะเรนโบว์และสตาร์ตั้งแต่อายุได้ สิบเอ็ด สัปดาห์ เลี้ยงดูจนอ้วนท้วนสมบูรณ์ดี เมื่อกลับมาเจอเรนโบว์อีกครั้ง เจ้าเหมียวที่เคยตัวกลมกลับมีน้ำหนักลดฮวบไปเกือบครึ่ง และไม่ยอมอยู่นิ่งๆในกรง แต่เมื่อปล่อยให้อยู่ในรถ เรนโบว์จึงสงบลง ซูซานกล่าวว่า แมวแค่มองหน้าตน แล้วก็ก้มหน้าหลับไปอย่างรวดเร็ว ด้วยความเหนื่อยล้า หลังจากกลับถึงบ้านเมื่อต้นเดือนสิงหาคม ตอนนี้เรนโบว์มีสุขภาพดีแล้ว แต่ซูซานยังคงลังเลที่จะพาแมวไปเที่ยวอีก และคิดว่าถ้าจะพาแมวทั้งสองไปเที่ยวข้างนอกอีกครั้ง ก็จะไปไม่ไกลบ้าน สุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์ New York Times และ Straits Times หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ